คิด-เช่นไอ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตันก็มีเมนูเค้กกล้วยหอมมาฝากกันค่ะ สูตรนี้นะคะสามารถใช้หม้ออบลมร้อนในการอบเค้กได้ค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการร่อนแป้งก่อนค่ะ ใส่แป้งเค้กนะคะ สองถ้วยตวง เบกกิ้งโซดา หนึ่งช้อนชา และผงฟูนะคะ หนึ่งช้อนชาครึ่งค่ะ ร่อนแป้งนะคะ ประมาณ สองรอบค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพักตัวแป้งไว้ก่อนค่ะ นำกล้วยหอมนะคะ มาใส่ในภาชนะค่ะ วันนี้เราจะใช้กล้วยหอมทั้งหมด สองผลค่ะ ปอกเปลือกออกนะคะ หลังจากนั้นให้เราทำการบดกล้วยหอมให้ละเอียดเลยค่ะ สำหรับตันนะคะ ก็ใช้วิธีง่ายๆค่ะ ใช้ช้อนส้อมนะคะ ในการบดตัวกล้วยของเราค่ะ เมื่อตัวกล้วยหอมนะคะ เริ่มมีความละเอียดแบบนี้แล้วค่ะ ให้เราเติมน้ำมะนาวนะคะ ลงไป หนึ่งช้อนชาค่ะ สำหรับตัวน้ำมะนาวที่ใส่ลงไปนะคะ ก็จะช่วยรักษาให้สีของกล้วยค่ะ มีสีที่ไม่ดำคล้ำจนเกินไปค่ะ คลุกเคล้าตัวน้ำมะนาวและกล้วยให้เข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ นำไข่นะคะ ใส่ลงไปในภาชนะค่ะ ภาชนะที่ใส่ตัวไข่นี้ให้เป็นภาชนะที่มีขนาดใหญ่นะคะ เพราะว่าเราจะใช้ผสมแป้งในตัวนี้เลยค่ะ เติมน้ำตาลทราย หนึ่งถ้วยตวง และเกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวตะกร้อไฟฟ้านะคะ ในการตีค่ะ ก่อนที่เราจะเปิดเครื่องตีนะคะ ให้ใช้ตัวตะกร้อนะคะ คนๆเพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของตัวน้ำตาลก่อนค่ะ ตีด้วยสปีดต่ำสุดนะคะ ตีจนให้ตัวไข่ขึ้นฟองแบบหยาบๆนะคะ หลังจากนั้นให้ใช้สปีดเป็นแรงสุดนะคะ ตีประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ หลังจากที่ตัวไข่ของเรานะคะ มีลักษณะที่เป็นเนื้อขึ้นฟูแบบนี้แล้วค่ะ ให้เรานะคะใส่ตัวแป้งที่เราร่อนไว้ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นตัวตะกร้อไฟฟ้านะคะ ตีค่ะ ใช้ความแรงปานกลางนะคะ ประมาณสปีดเบอร์สามค่ะ คนให้ตัวแป้งและไข่เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆเทตัวน้ำมันพืชลงไปนะคะ หลังจากที่ตัวน้ำมันนะคะ เข้ากันกับตัวเนื้อแป้งแล้วนะคะ ให้เรานำตัวกล้วยค่ะ ที่เราบดไว้มาใส่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตัวตะกร้อไฟฟ้าค่ะ ตีต่อด้วยความเร็วสูงสุดนะคะ ประมาณ สอง นาทีค่ะ หลังจากที่ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อเค้กออกมาประมาณนี้ค่ะ สังเกตความเหลวนะคะ ความเหลวของตัวแป้งจะประมาณนี้ค่ะ ไม่เหลวจนเกินไปนะคะ ให้ใช้ไม้พายค่ะ คนไปให้ทั่วอีกรอบนึงนะคะ เพื่อดูว่าส่วนผสมทั้งหมดมีการนอนก้นหรือเปล่าค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะหยอดตัวเนื้อเค้กนะคะ ลงไปในพิมพ์ค่ะ ใส่ไปประมาณแค่ สามส่วนสี่ ของพิมพ์นะคะ ไม่ต้องเต็มมากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้หลังจากที่เราอบนะคะ ตัวเค้กก็จะฟูขึ้นมาอีกค่ะ ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยตัวธัญพืชนะคะ วันนี้ตันใช้เป็นเมล็ดฟักทองและเมล็ดดอกทานตะวันค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบนะคะ วันนี้นะคะตันใช้เป็นหม้ออบลมร้อนค่ะในการอบเค้กของเรานะคะ โดยใช้ความร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ นาน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความแรงของตัวหม้อแต่ละบ้านด้วยนะคะ หลังจากที่อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำตัวเนื้อเค้กของเราค่ะ ออกมาพักบนตะแกรงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเนื้อเค้กนะคะ สำหรับเนื้อเค้กที่ได้ค่ะ ก็มีความนุ่มนะคะ แล้วก็มีความหอมของตัวกล้วยหอมค่ะ และนี่นะคะก็คือสูตรวิธีการทำเค้กกล้วยหอมง่ายๆที่ทาง คิดเช่นไอ ได้นำมาฝากทุกท่านค่ะ เช่นเดิมค่ะ ท้ายคลิปนะคะ ตันจะสรุปวัตถุดิบที่ใช้ให้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คิดเช่นไอ ง่ายนิดเดียว